สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ พี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผมวันนี้ก็พบกันในทุกๆวันนะครับ กับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน ยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับ พี่ๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้เลย เพราะเราจะมีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันมาศึกษากันทุกๆวัน ถ้ามีวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งโพสต์บอกทางชุมชนอย่างเมื่อวานหยุดไป1วันนะครับผมวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับของช่องเราก็ให้แอดไลน์นะครับหรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรของเราที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องจะส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆแต่ว่าแนะนำให้โอนจะสะดวกและรวดเร็วกว่านะครับพี่ปลายทางจะช้านะครับแล้วต้องมีเวลารับของรับสายนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ๆมีพระเครื่องสวยๆมาฝากห้ามพลาดรับชมเลยของหายากหลายชิ้นนะครับแล้วก็ยังไงผมก็ฝากกันด้วยนะครับมาทักทายคอมเมนต์กันนะครับผมแล้วก็ มารับชมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับองค์แรกของเราจะเป็นสมเด็จเนื้อดินหลวงพ่อโบ้ยยุคแรกเลยนะครับวัดมะนาวทรงสิงห์นะครับดูง่ายๆสภาพสวยเดิมบ้านๆเลยนะครับพวกนี้น่าจะสร้างยุคแรกก่อนพวกหล่อนะพี่249กว่านี่ดูง่ายชัดเจนนะพี่อันนี้เรารับประกันให้นะดูง่ายไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่เนื้อดูง่ายดินก็จะออกละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับถ้าเป็นหลวงพ่อโบ้ยมีผงอุดเดิมๆด้วยนะครับนี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับนี่ดูง่ายชัดเจนบ้านๆเลยพี่ๆทรงสิ่งนิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมของ ในบรรดาเนื้อดินนะครับผมดูง่ายชัดเจนนะครับอันนี้ก็หลักพันนะครับท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ก็บ้านๆฝุ่นๆไม่ได้ปัดเลยนะพี่ๆดูดิมาแบบหิ้งๆเดิมๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับดูง่ายชัดเจนแบบนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับพี่ๆหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับเนื้อดินอันนี้ก็เป็นยุคแรกก่อนหล่อโบราณนะครับองค์ต่อไปก็249กว่าสมัยแบบเป็นยุคเดียวก็หลวงนางพญาหลวงปู่โต๊ะวัด เดี๋ยวก่อนนะ วัดประดู่เหมือนกันนะครับเป็นหลวงพ่อแฉ่งนะพี่นางพญาหลวงพ่อแฉ่งอันนี้ดูง่ายจริงๆแล้วก็เนื้อดือขูจัดจ้านมากๆมีหน้ามีตานะครับผมอันนี้เล่นกันสากลนะพี่นี่นางพญาหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังอันนี้ก็ฝุ่นๆใช่ไหมบ้านนี้เก็บเก่าจริงๆพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันอันนี้เอาแค่700พอนะพี่อันนี้ลองดูกันนะครับผมถือว่าเป็น พิมพ์หายากเลยนะพี่ๆพิมพ์หายากแล้วก็เล่นมาตรฐานและที่สำคัญเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ249กว่านางพญาหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้เป็นพระชัยสี่มุมเมือง3โค้ดนิยมนะพี่นี่3โค้ดนิยมจะหายากพระจันนำปลุกเสกโอ้โหเกจิมากมายนะครับองค์นี้สวยหน้าใหญ่ๆด้วยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับผิวก็ลายทองแบบเดิมๆเลยนะพี่เขียวผิวเขาจะเขียวอย่างนี้นะพี่ถ้าความเดิมนะพี่นี่เขียวแมงทับอย่างนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้ดูง่ายคราบยาแดงยาขัดดำๆยังอยู่เลยพระสวยหน้าตาเด้งๆ3โค้ดนิยมจะมี1โค้ด2โค้ด3โค้ดนะพี่ อันนี้3โค้ดนิยมนะครับอันนี้แท้ดูง่ายนะครับแล้วก็เป็นพระที่น่าเก็บอนาคตดีนะครับนี่พระจันนำปลุกเสกอันนี้ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับพระชัยสี่มุมเมืองนะครับผมแล้วก็หลวงพ่อขอมหน้าแก่นิยมเรื่องวินเทจนี่พี่ๆดูดิสวยแชมป์ทั้งนั้นเลยพระบ้านนี้ไม่ได้อวยนะพี่คือแบบเดิมๆจริงๆเราคัดสรรมาแบบสวยๆเลยนะครับผมนี่เลื่อมกรอบเก่าเลยรูปหล่อหน้าแก่หลวงพ่อขอมหน้าตาสวยผิวนี่เหลือง เขียวเดิมๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันอันนี้ก็ปี05นิยมนะพี่อันนี้จะนิยมนะครับเป็นหน้าแก่นิยมนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับแนะนำให้เก็บจริงๆหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวท่านเป็นพระอริยสงฆ์อีกหนึ่งรูปแล้วก็สมัยก่อนนะพี่ใครไม่รู้จักวัดไผ่ลงวัวชื่อเสียงแบบโด่งดังจริงๆนะครับแล้วก็ พุทธาภิเษกงานใหญ่ๆต้องมีหลวงพ่อขอมนะครับเขตแถวนั้นนะครับผมวันนี้ได้มามีปั๊มมีหล่อโบราณเดี๋ยวสักครู่นะครับและนี้หลวงพ่อจรัญเหรียญรุ่นแรกบล็อก A นิยมนะพี่พวกนี้ก็จะมีออกบล็อก A B C นะพี่ถ้า C จะมีหน้าผากจะแตกๆแล้วก็มีเหรียญเสริมนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเสริมปี14อันนี้ปี13นี่ตัวตัดเขาต้องหนาๆอย่างนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นครุฑที่ระลึกแห่งความเจริญพัฒนานะพี่และที่สำคัญนะครับเหรียญสวยรมดำเดิมๆเหรียญรุ่นแรกแยกยังไงพี่ๆดูข้างๆนี่จะมีรอยบั้ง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 อย่างนี้นะครับ จะเป็นบล็อกที่นิยมแล้วก็รุ่นแรกของท่านนะครับแล้วก็ตรงที่ตรงอุเนี่ยจะมีวงเดือนอยู่นะครับนี่จะมีวงเดือนคมๆอยู่นะครับผมแล้วก็หูปิ้นเลยนะครับผมนี่ดูง่ายชัดเจนนะครับสวยเลยพี่ๆนี่หน้าตาแบบไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆแต่เหรียญเขาก็อาจจะโดนจับโดนอะไรไปมั่งนะครับอยู่ในกระป๋องอยู่นะครับผมนี่อันนี้ตัวจริงก็จะมีผิวแบบลุงๆแมงทับอยู่นะครับมีลุงๆอยู่นะครับผมนี่อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีอันนี้แท้ดูง่ายไม่ต้องห่วงนะพี่มีปลอมเยอะนะมีปลอมเยอะแต่อันนี้เรารับประกันให้นะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้ก็แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดูนะครับก็ดอเด็กนะครับดอเด็กจะมีเขี้ยวออกมานะมีเขี้ยวเขาเรียกว่าดอเด็กมีเขี้ยวนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็สอบถามกันมาอันนี้หลักพันนะพี่แล้วก็ได้พระคำข้าวมาหลวงพ่อฤาษีสวยๆเลยหน้าตาเด้งๆนี่เดิมๆเลยนะครับ ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงอันนี้ดูง่ายชัดเจนใช้ได้เลยนะพี่ๆท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับมีมา2องค์พระคำข้าวมีมา2องค์นะครับสภาพสวยเลยพี่ๆห้ามพลาดเลยนะครับนานๆจะได้สวยๆนี้ น่าจะเป็นรุ่น2นะพี่นี่พระคำข้าวรุ่น2นะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับสภาพเดิมๆดีนะครับผมเนื้อแน่นๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญ08หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปกติเราจะได้ลมดำกับกระไหลทองพี่อาบาก้าอันนี้เป็นอาบาก้าเดิมๆเลยพี่ๆปี08ออกพร้อมรูปหล่อของท่านปี08นะครับผม ที่ระลึกอายุครบ60ปีนะครับวัดพิกุลทองสิงห์บุรีนี่เนื้ออาบาก้าไม่ได้ใช้เลยพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับอันนี้ก็หลักร้อยเบาๆนะครับผมอันนี้โอ้โหรูปทรงสวยมากๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมนี่มีมุมมีทางกันห้ามพลาดเลยหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีถือว่าเป็นเหรียญยุคแรกก็ว่าได้นะครับแล้วก็นี่หลวงพ่อขอมหล่อโบราณลมดำพี่ๆนี่ขี้เบ้าการหล่อแบบฝุ่นๆเดิมๆน้ำยาลมดำแบบเดิมๆเลยนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับอันนี้หิ่งๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับฝุ่นๆหิ่งๆเลยนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวอันนี้ก็หายากนะพี่ๆและที่สำคัญโอ้โหหน้าตาแบบสวยๆเลยนะครับผม น่าเก็บมากๆนะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่เล่นมาตรฐานอนาคตดีนะพี่น่าเก็บจริงๆแล้วก็อันนี้มาพร้อมซองเดิมๆแล้วก็ใบเดิมนะครับนี่หลวงปู่ทวดนะครับ ปี26นะพี่รุ่นใต้ร่มเย็นนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับผมเป็นเสา5ปี26อาจารย์นองน่าเป็นอาจารย์นองปลุกเสกอันนี้ก็ดูง่ายชัดเจนนิกเกิลแชมป์ๆนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผมน่ารักมากๆเลยแล้วก็อันนี้เอา500เหรียญโสธรปี09ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บเพราะว่าปีลึกสร้างโรงเรียนนะครับหลังตาพปรนะครับมงกุฎอย่างนี้นี่ปี09อันนี้นิยมมีพอพานหน้าจะมีหน้า2หน้านะพี่ต้องมีบล็อกพอพานตรงนี้จะนิยมนะครับผิวกระจกเลยอาบาก้าแบบกระจกเดิมๆคิดดูพี่ๆเหรียญ09นะครับแล้วก็ราคา500นี่โอ้โหถือว่าเบามากๆแล้วก็พิธีปลุกเสกยุคนั้นไม่ต้องพูดถึงห่วงยังเดิมเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆมาแบบบ้านๆจริงๆแล้วก็อันนี้ ถักลวดโบราณเลยเจ้าของบอกเป็นหลวงพ่ออิ่มมีพระพิฆเนศกับ พระพุทธถือดอกบัวนะพี่นี่ดูง่ายเก่าเก็บจริงๆนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมนี่เนื้อแบบโหบึกจริงนะครับผมนี่บึกจริงเลยนะครับ เนื้อแบบเขียวเหลืองหิ่งๆเลยนะครับนี่ น่าจะเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดบัวเขานะครับท่านใดชอบมาสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมและอีกองค์หนึ่งเป็นพระพิฆเนศหล่อโบราณนะครับเพราะอิ่มเหมือนกันนี่มาแบบบ้านๆเลยนะครับเก่าเก็บจริงๆพี่ๆหิ่งๆแบบบ้านๆถักลวดโบราณดูเนื้อดิเนื้อบึกจริงๆนะครับนี่ฝุ่นคักเลยนะพี่หิ่งๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าเก็บนะครับยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้ก็ไม่แพงมากนะครับผม แล้วก็หูยานเอา500พอพี่ๆนี่จบลปืนแตกนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมโอ้โหพ่อเงินพ่อแพรเกจิมากมายนะครับนี่สวยมากๆรูปทรงสวยกระทัดรัดด้านหลังก็มีสัญลักษณ์ตาจบลนะครับเอา500และนี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำพระรอดนี่สวยมากๆเลยเอาองค์ละ500พี่ๆหน้าตาเด้งๆเลยหายากนะครับพระรอดแดงพระรอดดำนะพี่ๆมีมา2องค์นะครับผมท่านใดซื้อคู่ก็เอา900นะครับผมสวยมากๆเลยนะครับและแท้ดูง่ายแล้วก็หลวงพ่อเพี้ยน รุ่นนิยมพี่ๆนี่มีต่อโค้ดวอถอเป็นคล้ายๆบาทน้ำมนต์แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะพี่หลังหนุมานเชิญธงปี47นะพี่ นี่สวยมากๆเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้สวยเป็นเหรียญคล้ายๆขอบสตังค์นะครับผมผิวสวยมากๆเลยนะพี่โค้ดลึกบึกเลยแล้วก็ผมชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษนะพี่เพราะว่าหน้าตาท่านหล่อแบบ ปั๊มหลวงพ่อเพี้ยนคือเหมือนมีชีวิตจริงนะครับนี่ดูรายละเอียดแบบโอ้โหนี่มีโค้ดวอถอนะครับอันนี้เอา700นะครับท่านใดชอบปิดได้เลยนะนี่ราคาถือว่าไม่แพงนะพี่ๆแล้วพระชัยหลังช้างเหรียญละ250หลังพบลอันนี้สวยจริงพี่ๆหรือพ่อฤาษีปลุกเสกปี30หลังพบลนี่ซองเดิมๆเลยแชมป์กันเลยนะพี่ๆอันนี้แชมป์จริงนะครับคู่นี้โอ้กระไหลทองแบบไม่ได้สัมผัสอยู่ในซองเก่าเลยนะครับผมน่าเก็บมากๆและอันนี้ก็เป็นพระเนื้อตะกั่วเก่าสนิมแดงอันนี้เอาแค่ อันนี้ขอ350ไม่มีแล้วนะพี่ๆหน้าตาตุยๆนี่น่ารักมากๆสนิมแดงจัดซื้อไว้ดูเนื้อดูอะไรได้เลยนะพี่นี่ดินเต็มด้วยนะครับผมราคานี้ถือว่าเบาและพิมพ์ใหญ่ด้วยนะมีเล็กมีใหญ่นะครับผมน่าเก็บมากๆเลยครับ แล้วองค์ต่อไปก็เป็นเสือหลวงพ่อเพี้ยนนี่เสือหลวงพ่อเพี้ยนอันนี้ก็เสือกฐิน49ซองเดิมได้มา2ตัวนิยมนะครับน่าเก็บจริงๆพี่ยอดประสบการณ์นะครับเอาตัวละ400นะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับกล่องเดิมๆซองเดิมนะครับและอันนี้เนื้อเงินมีเนื้อเงินมา2องค์เป็นพระกิ่งปริวาสหลวงพ่อไวนะพี่ๆนี่ปี27เป็นเนื้อเงินวันนั้นผมเจอทองแดงทองเหลืองก็ซื้อขายก็หลายร้อยเหมือนกันนะอันนี้เนื้อเงินแท้ด้วยนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่น่ารักมากๆเลยมาแบบบ้านๆนะครับพี่ๆเนื้อเงินนะครับออกจากวัดสมัยก่อนก็น่าจะเป็นพันแล้วนะปี2แต่ว่าปี27นะครับเก่าอยู่แล้วก็อันนี้ก็พระใสผมขอ600พอพี่ๆหนองคายปี44เนื้อเงินด้วย เงินพ่นทรายนะ สวยมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับน่าเก็บมากๆเป็นเนื้อเงินออกจากวัดก็ไม่ได้เลยนะพี่โอ้โหปี44ถือว่าเป็นปีนิยมเพราะว่ามีงานพุทธาภิเษกที่ใหญ่นะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์นะครับกดติดตามช่องของเราไว้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปของเราดีๆมีมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับพี่ๆที่สนับสนุนแล้วก็อุดหนุนมาคอมเมนต์ทักทายกันแล้วก็ไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะพี่เพิ่มรายเพิ่มเบอร์โทรกันไว้นะครับเผื่อมีวันใดคลิปไหนองค์ไหนถูกใจก็แบ่งปันกันไปนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ มาให้กำลังใจนะครับยังไงผมขอจบนะครับ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่เวลาเดิมนะครับ1 ทุ่มตรงคลิปสั้น6 โมงเย็นนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ